อ่าหิวจังเลยซื้ออะไรกินที่เมือง Po.nHub City ดีเนี่ย เฮ้ย นี่ร้านยี่สิบสี่เปิดยี่สิบสี่ตลอดนี่วาลองเข้าไปดูหน่อย มีอะไรขายบ้าง อ้าวสวัสดีตาแก ฉันหิวมากเลย มีอะไรขายบ้าง โอ้ย แซนด์วิช อือหือน่าอร่อย ฉันขอซื้อสักสิบชิ้นกับน้ำเปล่าสักสิบขวดนะ อืม กินโชว์เลย อร่อยนะ ตาแก เดี๋ยวกินกินน้ำโชว์ด้วยนะครับ อืม อร่อย อ่า มาถึงขั้นตอนวิธีใช้ของระบบซื้อของนะครับ กดเป็นดวงตา iTarget นะครับ หรือกด Alternate หรือ เอ โอ ที ครับ ที่ตัวพ่อค้าครับ มันจะขึ้น Buy Item นะครับ วิธีการซื้อสมมุติเราจะซื้อโค้กสิบ อัน เราก็ สิบปุ๊บ ถ้าเราจะซื้อหมด เราก็ทำเป็นเลขศูนย์ก็ซื้อหมดได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่เปิดนะครับ หรือเราจะซื้อนี่ไบโอรสซื้อสักหนึ่งอัน เราก็กดซื้อมา เอาไปใช้ได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย